นี่ สวัสดีค่ะ ทักทายกับ คู่คุณพ่อคุณลูกนะคะ ที่กำลัง ขัดสีฉวีวรรณคุณพ่อกำลังขัดสีฉวีวรรณให้กับลูกสาว ก่อนที่จะเข้าป่าไปเลอะ <laughs> น้องภาชีนั่นเองนะคะ คุณแม่ คุณแม่ลูกสองค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่เอกสวัสดีน้องภาชีนะคะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ทักทายยามเช้ากับ ความสดชื่นด้วยการอาบน้ำเช้าๆไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอ คิดถึง คิดถึงภาชีตอนดีใจที่ได้อาหารน่ะ หมุนไปลูกข่างเลย ที่เดินหมุนนี่คิดว่าจะได้อาหารจากเราหรือเปล่า <laughs> ไม่ได้มีอะไรติดมาเลย เดี๋ยวไปกินในป่า ของสดใหม่รอคุณแม่อยู่นะคะ ช่วงนี้ก็ไปพักผ่อน ผ่อนคลาย รีแลกซ์ใน พื้นที่ที่มีความเป็นธรรมชาตินะคะ ก่อนที่จะมาถูก เขาเรียกว่าอะไรอะ ถูกให้อยู่ในคอกเป็นเวลาสามปีเต็มเพื่อเลี้ยงลูกน้อยนะคะ ท้องใหญ่มากนะ ท้องใหญ่ก็เป็นปกตินะ ก็เออจริงๆใหญ่ขึ้นจริงๆแบบบวมมาก ซูมที่พุงสิ เด็กดิ้นหรือเปล่า เด็กถีบพุงหรือเปล่า มันเอียงอ่ะ ที่มันเอียงอ่ะ Good morning ค่ะ คุณแม่พุงเต่ง พุงก็เต่งนะคะ เต้านมก็เต่ง พร้อมให้นมบุตรสุดๆ Good morning everyone. Greeting at the nursery with this uh, teenage mom Pashi with her second pregnancy. Oh, this is the showering and drinking before go to the forest to relaxing in the daytime.
With her lovely mahout. ใกล้คลอดหรือยังจะเรียกว่าใกล้ก็ใกล้นะคะอีก สองสามเดือนก็น่าจะได้ เห็นเบบี เพราะว่าเป็นท้องที่สองอาจจะคลอดง่ายนะอาจจะเหมือนคนหรือเปล่าอันนี้ก็ลุ้นดู ลุ้นกันต่อไป แต่ว่าไปนะคะก็ใกล้เคียงกับน้องมูนบีมเนาะตอนที่คลอดน้องมูนบีมก็เดือนพฤศจิกา นี่ก็ใกล้เหมือนกันใกล้ๆกันเลย สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็ยังคงมีฝนมีพายุนะคะตอนนี้แมลงมันก็ยังคง ยังคงรบกวน สิ่งมีชีวิตเช่นช้างและคนในช่วงกลางคืนหรือแม้แต่ระหว่างวันเนาะพี่ควานก็จะ ก่อไฟสุมควันนะคะให้มันมี ควันเยอะๆเพื่อที่จะไล่แมลงซึ่งไม่ต้องห่วงว่าช้างจะแก๊นควันนะคะช้างไม่สำลักควันแน่นอนเพราะว่างวงของช้างก็จะวางอยู่ที่พื้นซึ่งจะอยู่ ต่ำกว่าการลอยของควันโอ้ ควันก็จะลอยขึ้นที่สูงส่วนงวงเขาก็จะวางลงที่ต่ำมันก็จะไม่โดนควันเนาะ ก็จะสบายๆแต่อาจจะแสบตานิดนึง <laughs> เรียบร้อย มองหาอะไร เมื่อกี้พ่อเอกก็เอากล้วยมาให้ตั้งหลายหวีนะคะกินไปหมดแล้ว คุณแม่โดบขนาดนั้น ชีชีเอาดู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  ดูน้ำนมที่เธอผลิตมาเพื่อรอน้องน้อยสิโอ้โห เปี่ยมไปด้วยคุณภาพ ส่วนตัวชอบ ชอบนมของภาชีมากเลยอะ ทรงสวย แกนควันสมักสมัก น้องภาชีอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้จะได้ไปเที่ยวนะคะ กลางคืนก็อยู่ที่คอกกลางวันก็ไปพักผ่อนในป่า นี่ ได้บรรยากาศมากนะคะคือควันเนี้ยพี่ควันเขาก็จะก่อให้ทั้งกลางคืนกลางวันเลย ยิ่งอยู่ในป่ายิ่งต้องก่อนะคะก็คือมันก็จะเป็นการสุมหญ้าสดๆเพื่อที่จะไม่ให้เขาเกิดเป็น ไฟ แต่ให้เพนเป็นเหมือนเป็นควันไล่แมลง พอที่นี่นะคะแมลงตัวร้ายที่ จะเป็นอันตรายเรียกได้ว่าอันตรายที่สุดก็ว่าได้เพราะว่ามัน มีตัวเล็กนะคะ มีลักษณะตัวเล็กๆแล้วมาเป็นฝูงๆอย่างนี้ บางทีก็ตอมที่ดวงตาจนเกิดตาอักเสบที่เกิดกับช้างหรือแม้แต่กับคนนะคะตัวริ้นนั่นเอง เดินเยอะๆจะได้คลอดง่ายๆ หาสัมพ่อเอกว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะ ตอนนี้ลูกสาวมีอาการอะไรบ้างไหมคะอารมณ์ไม่มีเลยชิลทุกอย่าง แต่มีเหมือนได้ยินว่าร้อง <laughs> อ๋อเหรอไม่ใช่น้องใช่ไหมอ๋อ ยังมีความปกติทุกอย่างนะคะยังเป็นชีชีที่น่ารักเหมือนเดิม แต่ตอนสมัยคลอดมูลบีมเอ่อตอนใกล้คลอดมูลบีมนี่น้องมีอาการฉุนเฉียวอะไรบ้างไหมพี่หรือปกติ อ๋อถ้าใกล้จะมีเนาะ วิชี ไปแล้วค่ะ พี่เอกบอกว่ายังปกติทุกอย่างตอนนี้นะคะแต่ว่าถ้าเทียบกับตอนที่คลอดลูกคนแรกน้องมูนบีมถ้าใกล้คลอดจริงๆก็จะมีนะอารมณ์เปลี่ยนแปลง บ้างแต่ตอนนี้ยังไม่มีนั่นแปลว่ายัง <laughs> ไป happy happy in the jungle นะคะน้องชี วิววิววิ bye bye เจอกัน bye bye ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไป ไปดื่มด่ำกับเด็กน้อยต่อ